ปู่คะมิลินกลับมาแล้วค่ะ
ตายแล้วไอ้แก่แกมานี่เลยนะ นั่งนี่ และแกอย่าฟ้องนะถ้าแกฟ้องฉันเอาแกตายแน่ อ้าว
ทำไม แขนของคุณปู่เป็นรอยช้ำอะคะ
ไหนผมขอดูหน่อยดิครับ
โอ้
โอ้ นี่พ่อไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
คือ
อ๋อ พอดีคุณพ่อเขาหน้ามืดตกบันไดอะค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่พาพ่อไปหาหมอล่ะ พ่อครับผมว่าพ่อไปเช็คที่โรงพยาบาลดีกว่านะครับ
โอ้ยคุณไม่ต้องหรอกค่ะฉันทายาแล้วก็เช็ดให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วว่าคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่เชื่อถามคุณพ่อดูสิ
จ้ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก ไปหาหมอก็เปลืองเงินเปล่าๆอ่ะลูก
แน่ใจนะครับพ่อ ต่อไปเนี่ยถ้าพ่อจะทำอะไรเนี่ยก็ระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ ถ้าพ่ออยากได้อะไร พ่อก็บอกนิ่มเขานะ ขืนพ่อเป็นอะไรขึ้นมา แล้วผมจะอยู่ยังไงล่ะครับ
ก็ ฉันน่ะก็จะทำให้คุณพ่อเขาอยู่แหละค่ะ แต่ว่าพ่อท่านดื้ออะไม่ยอมให้ฉันทำให้อยากทำเองอยากหยิบอยากจับเองพ่อท่านคงเบื่อค่ะคุณ
นิ่ม ยังไงผมก็ฝากดูแลพ่อด้วยนะเพราะว่าท่านก็แก่มากแล้ว
แหมคุณก็รู้นี่ว่าฉันน่ะก็รักพ่อคุณเหมือนพ่อฉันนั่นแหละคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะเนาะพ่อเนาะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะนิ่ม
ค่ะ มิลินลูกวันเนี้ยแม่ทำงานบ้านเหนื่อยมากเลยอะเดี๋ยววันเนี้ยมิลินให้พ่อสอนการบ้านนะลูกนะ
ค่ะแม่
ไปเดี๋ยวพ่อมาสอนการบ้านนะ
ไอ้แก่ต้องชื่นใจ จนเป็นลมลมตึงไปแน่ๆเลย <laughs> คุณพ่อคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย ดื่มน้ำส้มก่อนสิคะ จะได้สดชื่น ดื่มสิคะคุณพ่อ หนูอุตส่าห์ทำมาให้เลยนะ
ขอบใจจ้ะ
คุณปู่หนูอยากกินน้ำส้ม
ได้สิจ๊ะ
ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้นะจ๊ะมิลิน อันเนี้ยแม่ทำให้คุณปู่เขา เดี๋ยวแม่ทำให้มิลินใหม่นะลูกนะ อันนี้ให้คุณปู่เขาดื่มก่อนนะลูกนะ ดื่มสิคะคุณพ่อ
พ่อยังไม่อยากดื่ม ลูกดื่มเองเถอะลูก มิลินปะ ปู่พาไปเล่นข้างนอกนะ
ค่ะ
พ่อไหวไหมครับ
พ่อปวดหัวนิดหน่อยนะลูก
งั้นเดี๋ยวผมให้นิ่มเนี่ยพาพ่อไปหาหมอนะครับพอดีว่าผมมีธุระไปที่พิจิตร2-3 วันนะครับ พ่อห้ามดื้อนะครับ
พ่อมีอะไรจะบอกนะ
พ่อมีอะไรเหรอครับ
คือหนูนี่
ป๊อป คือแก๊ปมารอนานแล้วอะรีบไปสิ
งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบไปก่อนนะครับพ่อไว้เราคุยกันเนาะ
คือ พ่ออยากพูดตอนนี้อะ
พ่อครับคือตอนเนี้ยผมสายแล้วนะครับไว้ผมถึงที่ทำงานแล้วเนี่ยผมจะโทรหาพ่อนะรักพ่อนะครับ ดูแลพ่อด้วยนะ
ค่ะ แกจะพูดอะไร ฮะ แกจะฟ้องป๊อปเหรอ <laughs> ไอ้แก่อย่างแกอะตามฉันไม่ทันหรอก ถ้าแกยังอยากอยู่ที่นี่อยู่อะนะ อย่าทำให้ครอบครัวฉันเดือดร้อน เข้าใจไหม ยาหน้าบ้านมันสูงละ รีบไปตัดสิ เดี๋ยวงูมันจะกัดมิลินเอา ไปสิ ไปสิมันนี่ ลงมาเดี๋ยวนี้ไอ้แก่ มากูบอกให้มาไง โอ๊ยช้าจริงเชียว แล้ว อะ ทำสิ ทำไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าว
นิ่ม พ่อไม่ค่อยสบาย ขอพ่อไปนอนพักก่อนได้ไหม และที่หนูอ่ะหยิกพ่อจนช้ำไปหมดเลยพ่อทำไม่ไหวแล้วลูก
โห พ่อทำไม่ไหวหรอกลูก <laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหว ฉันไม่สน ก็ดี จะได้ตายไปสักที อีแก่เอ้ย ไอ้แก นี่แกทำอะไรของแกวะ
ยังมีหน้าจะมาถามฉันอีก ฉันจะบอกลูกชายฉันว่าแกทำอะไรบ้าง
ปากดีนักนะมึง
เอาไงต่อดีอะ
เอามันไปขังไว้ในห้องเก็บของ
ปล่อยนะ โอ๊ย
<laughs> คืนเนี่ย แกก็นอนในนี้แล้วกันนะไอ้แก่ <laughs> และฉันจะคอยดูนะ ว่าแกจะโทรฟ้องลูกชายแกยังไง ถ้าเก่งจริงอ่ะ แกก็ออกจากห้องนี้ให้ได้สิ คุณพ่อขา <laughs> ลาก่อนนะคะ เรามาต่อกันเถอะค่ะ
เอาไม่ดีว่าไงลูก
พ่อคะพ่อต้องรีบกลับบ้านเลยนะคะ แม่กับผู้ชายอีกคนนึง ทำร้ายคุณปู่แล้วก็ขังคุณปู่ด้วยค่ะ
ฮะว่าไงนะ โอเคเดี๋ยวพ่อรีบกลับตอนนี้เลย
คุณปู่คะรีบออกมาค่ะหนูจะพาคุณปู่หนีเอง
เฮ้ย ไอ้แกนั่นมันหนีไปแล้วอ่ะ
ฮะ ไปเร็ว
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ
คุณปู่มาแล้วสิคะคุณปู่
เฮ้ยบอกหยุดไง
โอ้ ป๊อปช่วยนิ่มด้วยนิ่มเจ็บอ่ะโอ้
แค่นี้มันไม่ตายหรอกนิ่ม มันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่คุณทำกับพ่อผมอะ ผมจะฟ้องหย่าคุณ แล้วพอแผลคุณหายแล้วเนี่ย คุณก็ไสหัวไปจากบ้านผมซะ อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกคุณ มิลินเขาเลือกที่จะอยู่กับผม ต่อไปเนี่ย คุณก็เชิญใช้ชีวิตแบบมีความสุขอย่างที่คุณต้องการซะ แล้วก็อย่ามาให้ผมเห็นได้อีก
โอ๊ย